EP พิเศษเราจะพามารีวิววิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยว เพราะว่าวันนี้อ้าวอาจารย์ของเราอยู่ครบ 4 คนเลยค่ะ หันมาค่ะ
ถ่ายหลาย EP จังเลยมึงจะไปตัดกี่รอบเนี้ย
หนีเลย บ้านนู้นหนี
อันนี้เป็นคลิปเปิด
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ เขารู้หมดเลยนะ ตัวตนเป็นยังไง
เมื่อกี้เล่นละคร
<laughs> อันนี้เข้ามาค่ะนี่วันนี้นะคะ เราอยู่กัน
หน้าเหียกมากตอนนี้
4 คนนะคะ
โอเค 4 คน
4 คนค่ะ
ว้า เอาโชว์แหลมนิดนึงโชว์แหลมนิดนึง
วิชาโชว์แหลมเราอยู่กันที่แหลมพรหมเทพนะคะ นี่
อุ้ยทำไมเราเรียนเอกนี้ได้มาต่างจังหวัดด้วยเหรอ
ใช่สิวิชาเอกก็มาได้อื่นเอกอื่นก็มาได้
ไปที่ไหนอ่ะ ไปแบบสระบุรีปทุมธานีเหรออุ้ย
วิแค่เปิดก็สร้างความร้าวฉานแล้วค่ะทุกคน
เหนื่อยมาก
มีแต่รุ่นพี่มารีวิวจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้อาจารย์มารีวิววิชาเอกเราเอง
คือไม่ให้ยอด engage ให้ยอดวิวคนอื่นไม่ให้เลย
ไม่ให้
เอาไว้เอง
ขอเก็บไว้เองไปค่ะไปดูกันว่าเรียนเอกนี้เรียนอะไรกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ปิ๊กยุคนวัดนะคะ ด้านหลังคือลูกศิษย์
พูดเต็มชื่อเต็มยศเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นแนวนอนอ่ะ
เอ้า vlog ไง vlog
อ๋อ
อาจารย์ปิ๊กสอนวิชาอะไรคะ
สอนวิชาท่องเที่ยวครับ
อะไรอีก
ก็สอนวิชา
ถ้ามาเรียนสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวจะเจออาจารย์ปิ๊กสอนวิชาอะไรบ้าง
หลักการท่องเที่ยว การจัดการทรัพยากรการท่องเที่ยว
เออ เออ
การผลิตสื่อสารบันเทิงเพื่อการท่องเที่ยว วิชาอีเวนต์
เออ เออ
เยอะแยะมากมาย
นี่คือรีวิววิชาที่ได้เรียนเลยนะคะเจอแน่นอนอาจารย์ปิ๊กนะคะ
เจอนะถ้าจะมาสอน
อีกหนึ่งท่านของเรานะคะ
สวัสดีครับสวัสดี่ครับสวัสดีครับ
นี ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ปัดนะคะอาจารย์ปัดสอนวิชาอะไรคะถ้าเด็กเข้าเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวจะได้เรียนวิชาอะไรกับอาจารย์ปัด
ทำสื่อครับ สร้างสรรค์สื่อครับ คิดคอนเทนต์แล้วก็ storytelling เล่าเรื่องครับผม พูดเก่งทุกคน เล่าเรื่องเก่งทุกคนแน่นอน
จุดเด่นของเด็กท่องเที่ยวของเราคืออะไรคะในมุมมองของอาจารย์ปัด
สนุกนะผมว่าสนุก คือเด็กเด็กเราทุกคนน่ะ
สวยแหละเซ็กซี่แหละ
สวยด้วย
อันนี้จริงนะ คืออย่างแรกคือหน้าตาดีนะครับ หน้าตาดีในที่นี้คือทุกคนหน้าตาดีหมด
เออ ค่ะ
สำคัญที่สุดคือจิตใจดีครับทัศนคติดี
เอ อ ค่ะ ไปค่ะเราไปดูดีกว่าอาจารย์ปัดบอกว่าเด็กเราน่ะสวยทุกคน
เบบี้บ
สวยเลยูคนแรกสองคนนี้ก็สว
เบล
ยอันนี้นี่แก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งนี้ก็สวย
อย่างนี้
ฝนตกเราก็ไม่หยุดถ่ายนะคะเพราะว่าเราสอนผลิตสื่อมานี่คุยกับอีกหนึ่งท่านของเรา
อืม วิวข้างหลังเราควรจะเป็นพรหมเทพป่ะ
ใช่อะเราหมุนนี่เรา อาจารย์ตั้นสอนวิชาอะไรคะ
ครีเอทีฟครับกับออกแบบอะไรเกี่ยวกับออกแบบอะ
อ๋อ
มาเลย
แล้วเราออกแบบแบบมันจะต่างกับ เอกอื่นหรือคณะอื่นยังไงอ่ะเออ
อืม อืม ทำไมเด็กทัวร์ต้องเรียนออกแบบเนาะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เพราะออกแบบมันคือช่องทางหนึ่งของการสื่อสารเชื่อว่าทุกคนที่จะมาเนี่ย
อืม
TikTok IG นู่นนี่พื้นฐานได้แล้วแต่เราทำไงดีให้มันแบบมีเสน่ห์ขึ้น
ค่ะ อ๋อ
มองปุ๊บจำได้ปั๊บเฮ้ยฉันจำได้ของคนนี้อะไรเป็นยังไง
นี่เป็นงานของเราอย่างเงี้ยเหรอคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็จะได้เรียน
ใช่ ใช่
CI เรียนออกแบบกับอาจารย์ตั้นเรียนอะไรอีกเรียนเรื่องอัตลักษณ์
อา ใช่ ใช่เรียนเรื่องครีเอทิฟคือคิดสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
คอนเทนต์ดีแล้ว แต่มันอาจจะไม่ต่างเอ๊ะทำไงให้มันต่างดีวะหรือสถานที่เนี่ยอย่างเงี้ยแหลมพรหมเทพทุกคนเชื่อว่าทำคอนเทนต์แหลมพรหมเทพแน่นอน
ค่ะ
แต่เราทำไงให้มันต่าง
ก็เห็นเด็กดูถ่ายก็ไม่ได้ต่างนะ
ใช่ไหม
<laughs> ทำไมแกล้งกันเอง
<laughs> ต่าง
เพราะฉะนั้นเรียนกับอาจารย์ตั้นก็จะได้เรียนเรื่องงานออกแบบ
ใช่ใช่
เราสัมภาษณ์มานะอาจารย์ปริกจะถนัดเรื่องแบบพื้นที่ท่องเที่ยว เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องสื่อ
ใช่
จะปัดสอนผลิตสื่อ แต่สื่อจะดีได้ก็ต้องมาเรียนออกแบบกับอาจารย์ตั้น
ใช่
และจะสมบูรณ์ก็ต้องมาเรียนการพูด และการนำเสนอกับอาจารย์น้ำนุ่นนะคะน้ำนุ่นก็จะสอนเกี่ยวกับพวกแบบวิชาพูดวิชาแบบบูรณาการสื่อ
ใช่ ต้อง อ่า ใช่
เป็นแบบผลิตสื่อแต่จะดูแลในฝั่งของแบบหน้าจอ
อืม อืม
ได้รู้จักอาจารย์วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวกันไปแล้วนะคะ ที่นี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่า วันนี้เราพาเด็กๆมาลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตเป็นโครงการที่พัฒนาศักยภาพนิสิตในแต่ละปีนะคะ ทั้งเรื่องของส่งเสริมวัฒนธรรม และการผลิตสื่อทริปนี้มีพี่โอมกับพี่เมจิมาช่วยดูแลน้องๆด้วยนะคะอ่ะไปกันถึงภูเก็ตนะเนาะก็ต้องมีทะเลกันบ้าง ไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนกันบ้างดีกว่านะคะ เราก็เน้น active learning ให้เด็กได้ทำกิจกรรม มีส่วนร่วมกับการเรียน แสดงความคิดเห็นนำเสนองานอย่างสร้างสรรค์ และก็มีร่วมงานกับหน่วยงานภายนอกด้วยที่เข้ามาเป็นโจทย์ให้กับเด็กๆทำงานจริง ๆ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะของเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ จากภูเก็ตนะคะเราก็แวบกลับมาที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม เราเปิดที่แหลมพรหมเทพแต่กลับมาจบที่ตึก cosci นะคะ อันนี้เราเอาภาพบรรยากาศบางส่วนเนาะของอาจารย์วิชาเอกการสื่อสารท่องเที่ยวสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยว มาพูดให้ฟังว่าแต่ละคนเนี่ยสอนอะไร เรายังมีคณาจารย์ทั้งภายในภายนอกอีกเยอะมากๆ ที่จะมาสอนเด็ก ๆ ในรายวิชาต่างๆ มีเชิญอาจารย์พิเศษมาแบบหลากหลายวงการมาก ๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นการ recap บางส่วนจากอาจารย์วิชาเอกเอง กิจกรรมบางส่วน อันนี้ใช้แค่คำว่าบางส่วนจริงๆนะ ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามผลงานเด็ก ๆนะคะนะโดยเฉพาะปี 1 กับปี 2 ก็คือปี 1กำลังจะขึ้นปี 2 ปี 2 ที่กำลังจะขึ้นปี 3เนี่ยเขาก็มีโซเชียลมีเดียที่เอาไว้ลงผลงานในรายวิชาเอาไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ ไปดูผลงานของรุ่นพี่ได้ เราก็จะได้เห็นว่าเขาเรียนอะไร มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร เราได้ฟังในมุมมองของพี่ๆเพื่อนๆกันมาแล้ว ก็อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์ที่มาบอกเล่าวิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวให้พวกเราได้ฟังกันเลย ส่วนการเปิดรับนะคะก็จะมีการเปิดรับทั้งหมด 4 รอบ รอบสุดท้ายรอบที่ 4 รับตรงอิสระคือน้อยมากนะ โอกาสที่จะเปิดรับในแต่ละปีเนี่ยไม่แน่นอน หลักๆนะคะ เราจะไปอยู่ที่ TCAS รอบ 1 ก็คือรอบแฟ้มสะสมผลงานเปิดรับเยอะที่สุด รอบ 2 ก็คือรอบโควต้านะคะ แล้วก็รอบ admission ศึกษารายละเอียดดีๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยเรารับ portfolio เรารับยังไงเผื่อบางคนอยู่ม.5 ม.6 เตรียมตัวที่จะสอบเข้า ก็ไปดูคลิปอื่นๆนะคะ ใน จานแนะแนวได้ เราก็แปะบอกเอาไว้แล้ว แล้วก็ทำคลิปบอกเอาไว้แล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ไม่ได้มาเชิญชวนมาเรียน แต่ว่าถือว่ามา recap ให้ดูเนาะ มาอยู่มาหลายปีแล้ว แล้วก็เปิดมาหลายปีแล้วสำหรับวิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยว นี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ เราพาเด็กลงพื้นที่แล้วก็เลยได้ทำคลิปแนะนำวิชาเอกกันค่ะ